ก่อนรับชมรายการนี้ได้โปรด Subscribe ให้เรา เพราะคุณคือหนึ่งในแรงบันดาลใจของเรา Pound to Share ครั้งนี้เราพาไปดูหนึ่งในความสำเร็จโครงการประชารัฐ กับความร่วมมือภาครัฐกับภาคเอกชน ที่ร่วมกันช่วยเกษตรกรเลี้ยงกุ้งขาวในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ให้รอดพ้นวิกฤตครั้งใหญ่ในชีวิต ด้วยรูปแบบที่เกษตรกรสามารถทำได้จริง
ว่าที่ดินอันนี้นะมันเป็นที่รกร้าง ว่างเปล่าเป็นป่าเสื่อมโทรมเป็นของป่าไม้พระองค์ท่านเนี่ยทำเป็นโครงการแล้วก็ได้มาสร้างศูนย์ที่คุ้งกระเบนนะทำเป็นที่โครงการพระราชดำริ แล้วก็ให้เกษตรกรอ่ะ เข้ามาทำกิน แล้วผมคนหนึ่งอ่ะเป็นคนดวงโชคดี จับฉลากได้แปลงโครงการพระราชดำริ แล้วปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบอ่ะ โครงการก็เริ่มเป็นเห็นเป็นรูปเป็นร่าง ธกสให้เงินทุน ในโครงการพระราชดำริมันกุ้งดำเขาเรียกกุลาดำหรือกุ้งดำอ่ะ ตวงสามสิบห้าตังค์ พอเรียกไปสักพักปีสามห้า สามหกสามเจ็ดนะ เกิดปัญหาโรคระบาดตัวแดงดวงขาว เกษตรกรหมดทุนไม่มีทุนทำแล้ว เพียงมาแล้วที่ได้มาไม่ได้ บางคนก็ไม่ได้ไปใช้สักธกสเลยบางคนก็เอาไปออกรถบ้าง ทำบ้านบ้าง คือใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ ผมก็เลยคิดว่า สิ่งเหล่านี้นะเราหมดทุนเราหยุดก่อนบอกกับลูกก็ไม่ว่าเราหยุดก่อนเอาเอาที่ไว้เฉยๆก่อนนะเราไม่มีไม่มีมันหาทุนไม่ได้แล้วไม่มีทุนแล้ว มันรู้จักทุนตรงไหนมันมันมืดมิดเป็นหมดแล้วไปยืมใครก็ไม่ได้เป็นหนี้เขาล้านฝาเนี่ยมันก็หมดแล้วไม่มีอะไรเขาไม่ให้แล้วธกสก็ไม่ให้ ไปไหนไม่ได้ ก็เลยกลับไป บ้านอยู่ประมาณสัก ห้าปีอย่างหกปี ใจคิดว่าที่พระราชทานนะ คนอื่นก็เลี้ยงได้ทำไมเราเลี้ยงไม่ได้เพราะสาเหตุอะไร ผม ก็ตั้งใจเอ๊ะจะไปหาใคร ผมนึกได้ว่าเออในโครงการเนี่ยมีสหกรณ์ประมงเป็นหลักพึ่งเป็นหลักพึ่งได้ มาอีกสักพัก ไอ้ไอ้โรคไอ้ เอ เอ็ม เอส เข้าอีกปัญหาเกิดอีก ผมก็สู้มาก็ขาดทุนบ้าง ได้ทุนบ้างกำไรบ้างแต่กำไรก็ไม่มาไอ้ห้าแปดเนี่ยผมไม่ได้เลยจนบาทเดียวอะไรสลึงเดียวก็ไม่ได้ทั้งปีไม่เคยได้เลยแถมจะขาดทุนอีกด้วย ผอ.เขาบอกว่า สหกรณ์ประมงเนี่ยดุมมีชื่อ ไปติดประชารัฐด้วยประชารัฐอะไรผมก็ไม่รู้
สำหรับโครงการประชารัฐนะคะสืบเนื่องจากกระทรวงเกษตรนะคะซึ่งมีนโยบายในเรื่องของการทำโครงการแปลงใหญ่นะคะก็เป็นนโยบายของเอ่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะคะท่านพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะท่านก็ได้ผลักดันเรื่องของโครงการแปลงใหญ่มาตั้งแต่ปีห้าแปดนะคะเริ่มปีห้าแปดนะคะจนปีห้าเก้าก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องแล้วก็จะต่อเนื่องไปจนถึงปีหกสิบนะคะกลับมาที่กุ้งทำไมเราต้องทำโครงการนี้นะคะก็จากปัญหาที่เราเจอนะคะก็คือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีห้าสี่ได้เจอปัญหาเรื่องโรค อี เอ็ม เอส นะคะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบสาเหตุของการเกิดโรคว่าเกิดโรคจากเชื้ออะไรนะคะในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่เจอปัญหาเรื่อง อี เอ็ม เอส หลายๆประเทศในภูมิภาคก็เจอปัญหาแม้แต่วันนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหลายประเทศที่เจอปัญหาเรื่องนี้ยังแก้ไม่ตกนะคะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยด้วยความร่วมมือของภาครัฐภาคเอกชนนะคะแล้วก็นักวิชาการจากหน่วยงานต่างๆร่วมกันศึกษาวิจัยวันนี้เราพบสาเหตุของโรค อี เอ็ม เอส แล้วนะคะแล้วเราก็กำลังเดินมาถูกทางในการที่จะแก้ปัญหานะคะ
เขาให้ผมเลือกสองบริษัทผมเลือก ซี พี และไทยยูเนียน รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเขาบอกไม่ได้แล้ว ถ้าเกษตรกรเลือกสองบริษัทเนี่ยเดี๋ยวบริษัทสองบริษัทเนี่ยก็เกี่ยงกันเออกูทำก่อนมึงทำก่อนใครทำก่อนมึงทำกูไม่ทำนะมันได้เลือกเขาบอกเอางี้ดีกว่า ให้บริษัทเลือกสหกรณ์มาบริษัท ซี พี ก็เลือกสหกรณ์ประมงคุ้งกระเบนคือผมได้เป็นประธานอยู่ นะครับแล้วเขาก็บอกว่าถามถามลุงดำที่ไปเลือกบริษัท ซี พี อ่ะครั้งแรกเลือกเพราะสาเหตุอะไร สี่ห้าคนเนี่ยมันเลี้ยงบริษัท ซี พี มันได้ตลอดได้ แปดตันเก้าตันสิบตันกินอาหารเช็คอาหารก็ไม่ผิด แล้วมึงเชื่อมันได้ไง บอกก็เชื่อมันค่อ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 นข้างจะมั่นใจแล้วถ้า ไม่ได้ทำประชารัฐนี่นะผมก็ให้เกษตรกรเนี่ย หันมาเลี้ยงกลุ่ม ซี พี แล้วกินอาหาร ซี พี แล้วเขาบอกเอ๊ะแล้วมึงไม่ถูก ซี พี หลอกอีกเอ๊ะ คำว่าหลอกเนี่ยกูไม่เข้าใจว่าหลอกยังไงนะผมก็ไม่เฟนะยังไงก็ไม่เฟ คือสามสะอาดนะนะที่ผมจะมามาปรับเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมยังไม่เลี้ยงคือหนึ่งถึงหนึ่ง ต้องย่นพื้นที่การเลี้ยงให้น้อยลง เอาทำบ่อพักน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำน้ำทิ้งบ้าง แล้วก็บ่อน้ำ บ่อพักน้ำเอามาเลี้ยงมาสลับเติมแล้วก็มาทำบ่อเดียวแล้วปูพีอีขุดหลุมตรงกลาง แล้วดูดของเสียออกทุกวัน ถ้ารับปากเขาทำไมคนอื่นเขาทำได้เราทำไม่ได้มันก็ มันมันไม่ใช่อยู่เหนือเกินเงื่อนไขที่เราทำไม่ได้ใจนะข้างแรกก็คิดดูกันว่าจะทำได้หรือ อืมมันก็ต้องเสียพื้นที่ไปอีกเนาะที่เคยเลี้ยงสามบ่อสองบ่อบ่อพักแล้วมันต้องเสียพื้นที่ลูกก็จะจะเลี้ยงเราก็จะเลี้ยงเลยเอาอย่างนี้บอกว่าเลยตัดสินใจนะบอกเอาเถอะ งานนี้ก็ให้ลูกหยุดเลี้ยงมาเลี้ยงบ่อนี้อย่างบ่อเดียวลองดูมันแต่เราอย่าไปแข่งกับเขาเขาให้ทำอะไรเราทำไม่นาน ทำให้ตามเขาให้ได้แต่ผมมั่นใจว่าผมได้ลูกกุ้งเขาอย่างอย่างน้อยๆผมเขาเขาก็ทำลูกกุ้งให้ผมดีก่อนแล้วก็ผมก็มั่นใจอย่างหนึ่งคือผมไปดูงานที่ใต้หรือไปดูไร่ที่ใต้ไปที่ใต้เขาเลี้ยงกันได้ ได้สามสะอาดเนี่ยเลี้ยงได้แต่พื้นที่เขาตีเดียวแต่บ่อไร่เขาจับได้สิบตันนะสิบสองตันก็มีนะต้องให้ให้มั่นใจแล้วเปิดใจให้เขาให้เขามาทำเหมือนคนไข้จะผ่าตัดกันตรงไหนเนาะเป็นไข้เต็มที่แล้วเขาจะผ่าตัดตรงนี้ให้รอดดูทำไมไม่เราเราไม่ยอมให้เขาผ่าตัด เรารู้เราเราเลี้ยงกุ้งต่อไปในอนาคตเลี้ยงเหมือนเดิมเลยก็ขาดทุนเหมือนเดิมทำไมก็ผ่าตัดให้เราใหม่เราไม่ก็ไม่ยอมให้เขาทำใหม่ให้เราอะ ทำใส่เราจะตายแล้วเนี่ยเอาสารน้ำเกลือก็โยงก็เยงมันเราตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเนี่ยเขามาดูเราแล้วมันน่าจะเป็นเป็นไปได้อย่างนี้ผมเห็นว่ามันเป็นเป็นมันเป็นไปได้เมื่อเราเป็นไข้แล้วมีหมอมาแล้วมาเห็นแล้วเขารักษาหายอ่าตรงนี้เป็นพื้นที่โครงการพระราชที่ก็ไม่ได้เสื่อมโทรมหรือน้ำก็สมบูรณ์ดีตรงนี้ผมหวังตรงนี้มากกว่าทำให้ค่อยๆทำไปคาดหวังว่า ต่อไปในอนาคตจะไปเป็นหนี้เขาเท่านั้นนะ อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างเศรษฐกิจพอเพียงอะไรทำพอดีพอดีที่เราอยู่ได้ไม่เป็นหนี้เขาก็เราก็เป็นสุขแล้วไม่ทุกข์แล้ว
นับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงผืนดินทำกิน เพื่อให้ตนเองสามารถสร้างรายได้ และเป็นรูปแบบให้เกษตรกรรายอื่นได้นำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์เช่นกัน แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ผ่านช่องทางนี้ เพราะเราจะเล่าทุกเรื่องราวที่เป็นแนวคิดและประโยชน์ให้กับคุณ